วันคืนที่เราได้เรียนรู้กัน ส่งเธอกับฉัน ก้าวมาขั้นสุดท้าย ก็คงเป็นรักที่เกิดจากความใกล้ชิดผ่านสิ่งที่มีชีวิตที่เรียกว่าเราไม่ว่าหัวใจก็แค่เราสานต่อแต่ไม่ต้องอยู่พักไปสิ่งที่เรียกว่ารักก้าวไปต่อ อย่างที่ใจต้องการ
เขาเป็นคนที่มีค่าที่สุดแล้วครับ
รักตัวเขาเองให้มากที่สุดครับ
ตามสถิติเนี่ยนะเขาบอกว่าผู้หญิงเนี่ยยิ่งร้องไห้มากเท่าไหร่เนี่ยนะริ้วรอยก็จะเพิ่มมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้น
ลองอยู่ด้วยกันไปสิ แล้วจะคิดได้ว่าไม่น่าคิดสั้นอย่างกูเลย
พี่ว่าพี่จิ๊บเขาชอบ white choc หรือ dark choc อะ
จะจีบพี่เขาเหรอ
ขออนุญาตกล่าวคำว่าสวัสดีนะครับวันนี้ผมสมเกียรติ Five Star นะครับรับหน้าที่พิธีกรนะครับเพื่อนำแขกผู้มีเกียรตินะครับและเพื่อนๆพี่ๆสื่อมวลชนสู่รอบสื่อมวลชนกับภาพยนตร์ไทยเรื่อง Before Valentine นะครับผมขออนุญาตเรียนเชิญผู้กำกับการแสดงของเราทั้งสองคนนะครับคุณพรชัยหงส์รัตน พรหรือคุณพิงค์นะครับกับคุณโหน่งครับเสรีพงษ์นิธิครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ เรื่องนี้เนี่ยเป็นหนังที่สามารถถ่ายทำต้องเรียกว่าตั้งแต่เตรียมงานถ่ายทำและฉายเนี่ยเร็วที่สุดในรอบ 10 ปีของหนังไทยจริงๆ
จริงเหรอครับ เหรอครับ
พี่อยู่ในวงการหนังมา 20 กว่าปีหนังเรื่องนี้เนี่ยในรอบทศวรรษนี้ถือว่าเป็นหนังที่เตรียมงาน
ครับ
casting ถ่ายทำแล้วก็ฉาย
ครับ ครับ ครับ
ภายใน 3 เดือน
ครับ
ถามอีกนิดนึงนะครับว่าหนังเรื่องนี้เนี่ยเป็นเรื่องราวของเขาบอกเป็นความรักของหลายช่วงวัยมันจะเป็นเรื่องเรื่องหรือว่าเป็นความต่อเนื่องของเรื่องทั้งเรื่องเลย
เป็นเรื่องเดียวกันครับ
เรื่องเดียวกัน
ขอยืนยันเป็นเรื่องเดียวกันครับ
เป็นเรื่องเดียวกัน
แล้วก็สัมพันธ์กันทั้ง3-4คู่เนี่ยจะสัมพันธ์กันครับซึ่งผมบอกไม่ได้อะครับเดี๋ยวตอนจบก็รู้อะครับเดี๋ยวพอสื่อมวลชนรู้แล้วรบกวนอย่าไปเฉลยตอนจบ
ขอเสียงปรบมือต้อนรับทีมนักแสดงครับคุณอาร์ตี้คุณว่านคุณเปรมนะครับคุณอภิรงค์นะครับแล้วขอเชิญนะครับน้องจีนน้องไดน้ององุ่นและพี่แจงครับ ทั้งสี่คู่เลยครับ นี่คือ 8 นักแสดงนะครับ แต่ละรุ่นแต่ละช่วงวัยที่บอกแล้วว่า Before Valentine นะครับ ก่อนรักหมุนรอบตัวเรา ต้องขออนุญาตแนะนำตั้งแต่รุ่นเล็กก่อนแล้วกันนะครับ พี่ลงก่อนเลยครับ พี่ลงเล่นเป็นตัวอะไรในเรื่องแต่ว่าอย่าเฉลยในหนังนะครับว่ามันยังไง
ในเรื่องผมเขาเรียกกันเฮียก็ไม่รู้ชื่ออะไรเหมือนกันครับ
เรียกเฮีย
เรียกเฮียนี่เรียกเจ๊แล้วก็ถามผู้กำกับจนหนังจบแล้วถามผู้กำกับว่าผมชื่ออะไรผู้กำกับไม่รู้ครับ
เขาไม่ทันไง
เพราะว่าผมในเรื่องเรียกเฮียนี่เรียกเจ๊
เฮียกับเจ๊ แล้วช่วงของพี่ลงกับพี่แจงใครกำกับครับ
เป็น
พี่โหน่ง
พี่โหน่งค่ะ
อ๋อพี่โหน่งกำกับ แล้วก็ถามพี่โหน่งแล้วว่ากูชื่ออะไร
พี่โหน่งก็บอกว่าชื่อเล่นชื่อเฮียกับเจ๊
กับเจ๊
พี่โหน่งบอกว่า
คิดไม่ทัน
พี่โหน่งบอกว่าใครถามให้เขาบอกว่าเล่นเป็นเฮียแล้วกัน ครับผมเล่นเป็นเฮียครับ
ครับแล้วในบทจะเขียนว่าเฮีย
ใช่ค่ะ
แล้วของพี่แจงก็เป็นเจ๊
เป็นเจ๊ก็เป็นอยู่เนี้ยไม่เคยรู้เลยที่มาที่ไปของตัวเอง
บอกคนดูเข้าไปว่าเราเล่นเป็นเจ๊บอกคนดูเข้าไป
โถเขาจะเรียก
ดูไม่ออกเลยนะ
ไม่เรียกอึ้งก็ดีแล้ว
character เป็นไงเอ้ยไม่ใช่เจ๊
พี่นั่นแหละ
character เป็นไงครับ
ก็เป็นเจ๊
เป็นเจ๊
เป็นเจ้าของร้านดอกไม้
ขี้หึงขี้หวง
ก็เป็นคนแบบตรงๆผงผางค่ะ
ตรงๆผงผาง
ใช่แล้วก็
อยากมีอะไรกับสามี
อะไรนะ
ในเรื่องอยากมีอะไรกับสามี
มีความต้องการสูงไป
ชอบจังเลยอ่ะเหมือนเป็นพวกป้าเซ็ก
แล้วพี่ลงแล้วครับ character
เบื่อเมียครับ
เบื่อเลย
คือเป็นพวกเซ็กหดหู
อ๋อมีปัญหาเรื่อง
หมดซะแล้ว
การมีอะไรคนอื่น
ต้องการมีคนอื่นเดี๋ยวไปดูในหนังนะครับนี่คือคู่วัยรุ่นสุดนะครับพี่ลงกับพี่แจงมาถึงคุณเปรมนะครับกับน้ององุ่นนะครับคุณเปรมในเรื่องรับบทเป็น
เป็นแจ็คครับ
เป็นแจ็ค character เป็นไงครับ
ไม่บอกได้ไหมไว้
สำหรับตอนที่คุณบ้านกับน้องไหลเล่นนี่ใครกำกับครับ
พี่พิงค์ครับ
พี่พิงค์เลย
พี่พิงค์ผมชมพู
พี่พิงค์ของเราสีชมพูที่เล่นใครกำกับ
พี่วุ้นครับ
พี่วุ้นนะครับซึ่งตอนนี้อยู่ LA อาร์ตี้ในเรื่องรับบทเป็น
โจ๊กครับ
โจ๊กในเรื่องเป็นไงครับ character
character เป็นผู้ชายที่ไม่เอาไหนถือว่าผู้ชายห่วยคนหนึ่ง
ผู้ชายห่วย
ห่วยคนหนึ่งที่แอบหลงรักดาวโรงเรียน
แอบหลงรักสาวคนหนึ่งแล้วก็รอวันที่ Before Valentine เหมือนกันนะครับน้องอาร์ตี้ก็จะเปลี่ยน character จากภาพยนตร์เรื่องแรกก็คือ
เป็นผู้กำกับที่ใจดีมาก มือไม่เคยดุไม่เคยด่าไม่เคยว่าไม่เคยที่ทำแบบสีหน้าที่แบบดุหรืออารมณ์เสียแม้แต่นิดเดียว
เวลาเขาเครียดเขาก็จะแบบ
เขาเป็นคนที่ยิ้มอยู่ตลอดเวลา
ไม่มีฉากไหนพอดีทุกฉากเกินหมดเลยค่ะ คือดีใจเกินเสียใจเกินแล้วก็เหมือนกับว่าอารมณ์ทุกอย่างเนี่ยมันจะเอ่อล้นหมดเลยทุกฉากเลยค่ะ
สำหรับน้อง
มาได้แล้ว
เชิญผู้กำกับคนต่อไปค่ะ
พี่ลงพี่ไก่จับออกมาหน่อย
มายืนให้เขาเห็นหน้าเวลา
ถ้าไม่ออกมาแสดง
คนก็จะได้เข้าใจ
พี่ลงวิ่งคอตกเลยนะ
ดูหน่อยมากเลยอะ
น้องหุ่นก่อนก็ได้น้องหุ่นต้องถามบอกว่าสำหรับภาพยนตร์เรื่องนี้เป็นเรื่องแรกหรือเปล่าครับ
เรื่องแรก
พี่เปรมเป็นเรื่องแรกพี่หุ่นเป็นเรื่องแรกกับผู้กำกับคนนี้เป็นไงครับ
คือเป็นผู้กำกับที่ ให้การแสดงเราได้เยอะมาก คือให้เราคิดไปทำการบ้านมาเอง
หน้าคนดู
บอกพี่หน่องคะ เราจะต้อง acting ยังไงคะก็ acting ไปเถอะเดี๋ยวพี่จะบอกเองว่าดี
ชอบตรงฉากบู๊ครับ
แอคชั่น
แอคชั่น
เพราะเรามีแฟนเท็กซ์นะ
ใช่ครับ
วันนี้คุณพ่อมาด้วยพ่อบรรจงมาด้วย
มีชกหน้าพี่ลง
ข้างบน
ในเรื่องต้องแอคชั่นด้วย
มีชกหน้าด้วย
ใช้สลิงใช้อะไรถามหน่อยว่าสำหรับเรื่องนี้พี่ลงกับน้องแจงนะครับกับบทบาทที่ได้รับของ Before Valentine เรื่องนี้เนี่ยเป็นยังไง
ชอบไม่เคยเล่นแบบนี้มาก่อนในชีวิตเลย
อะไรนะ
ไม่เคยเล่นแบบนี้มาก่อนทั้งในละครและก็ในภาพยนตร์ เพราะว่าเป็นบทไม่ใช่บทตลกไง
ไม่ใช่ตลกที่เราต้องเล่นเหมือนที่เราเคยเล่น
ส่วนใหญ่จะเล่นบทตลกร้อย ต้องรู้ว่า 100% น่ะบทตลก 100% นี่มันอยู่แล้วมาเล่นหนังรัก
หนังรักแต่ว่ามีความสนุกครับพูดเป็นหนังรักที่สุดสนุก
ต้องคำพูดต้องให้ตามที่ผู้กำกับตาม dialogue ที่
นี่ใครกับคุณโหน่ง
คุณโหน่ง
มาคุณโหน่ง
รอมา
เฮ้ยถึงเวลาแล้วคุณโหน่งมา
ทำไมผู้กำกับเขาดูแบบว่าถูกบังคับ
หลายๆคนก็ชมเข้ามามากแล้วนะฮะผมก็จะ วิจารณ์เขาเป็นผู้กำกับที่น่ารำคาญมาก น่าเบื่อกลางวันก็ให้พัก10 นาทีจริงแล้วก็ต้องพักครึ่งชั่วโมงหรือชั่วโมงให้กินข้าวกินข้าวเสร็จแล้วให้คุยกันอันนี้10 นาทีกินยังไม่ถึง5 คำเลยต้องไปถ่ายต่ออีก ถ่ายจนถึงตีสี่ปั๊บลุกขึ้นอีกวันมาถ่าย7 โมงเช้าตายเลยครับ
แต่ทำไมยังไม่ตาย เพราะว่า
เราอึดไง หันหน้าไปทางคนดูเลยคนดูก็จะได้รู้ว่าพวกกับโหดๆมันคือใคร
ไม่คู่อื่นเขาเจอผู้กำกับแบบดีๆอะไรอย่างเงี้ยของเราน่าโหกินข้าวได้แป๊บเดียวมึงตีไปเลยไปทำงาน
อย่างนี้เลยเหรอ
พี่ลง
หน้าอย่างนี้เหรอ
กำลังถ่ายอยู่บนเยี่ยวผู้กำกับครับขอเวลาเยี่ยวเฮ้ยพี่ลงถ่ายฉากนี้จบก่อนแล้วไปเยี่ยว
กระเพาะปัสสาวะอักเสบอีก
ฮะ
กระเพาะเยี่ยว
ใช่ถูกต้องครับ
ต้องเบิกที่ไหน
ต้องเบิกที่ Five Star
นะครับเอาสุดท้ายให้พี่โลงกับพี่แจงนะครับฝากผลงานละครหนังเรื่องหนัง Before Valentine ฝากไว้กับสื่อมวลชนหน่อยครับคู่แรกให้ฝากก่อนให้พี่แจงก่อนก็ได้พี่แจงนานๆเล่นหนังดี
ตอบก่อนดีนะเดี๋ยวข้างหลังนะเครียดต้องตอบให้ไม่ซ้ำด้วยนะ
พี่แจงกับพี่โลง
ฝากไว้นะคะว่า เรื่องราวที่ทุกท่านจะได้ดูนี่มันก็จะเป็นเรื่องที่ละเอียดอ่อนนะคะบางคู่ที่อยู่ด้วยกันมานานแล้วก็อาจจะหลงลืมไม่ได้ใส่ใจในรายละเอียดที่ควรจะต้อง
ก่อนที่คุณเปรมจะฝากหนังเรื่องนี้วันนี้ครอบครัวคุณเปรมมีของมาฝากคุณเปรมด้วยขอเสียงปรบมือกับครอบครัวคุณเปรมครับ มีช่อดอกไม้มาให้คุณเปรมด้วย
มีอาอึ้มมา
ไม่ใช่
อะไรนะพี่สาวมา
อาเจ้อาเจ้ อาเจ้อาเจ้นะฮะ อาเจ้มอบช่อดอกไม้
อาเจ้ทั้งคู่เลยเหรอทั้งสองคนเลยเหรอโอ้สวัสดีครับเจ้ครับ
อาเจ้
อาเจ้ขึ้นมาบนเวทีมีคนละ500ไหม
อังเปาเหรออังเปา
ก่อนที่พวกพี่ๆได้เข้าไปดูก็ขอฝาก Before Valentine นะครับ ซึ่ง พยายามอย่าลุกไปไหน เข้าห้องน้ำให้เสร็จก่อน ซื้อป๊อปคอร์นซื้อน้ำอะไรจะทำอะไรก็ทำให้เสร็จก่อน เพราะหนังเรื่องนี้ต้องฟังคำทุกๆคำที่ของแต่ละคนพูด เพราะว่ามันจะเชื่อมโยงกัน แต่มันจะจบยังไง
เชิญตัวแทนจากบริษัทสิงห์คอร์ปอเรชั่นจำกัดนะครับคุณศรีรัตน์ริ้วธำรงสรินะครับมอบผลิตภัณฑ์บีอิงนะครับ gift set แก่ผู้กำกับด้วยขอเรียนเชิญผู้กำกับทั้งสองท่านครับคุณพิงนะครับคุณพิงกับคุณโหน่งนะครับขอเรียนเชิญมอบของที่ระลึกนะครับจากบีอิงครับ gift set นะครับมอบให้ทุกท่านเลยครับขออนุญาตคุณพิงยืนคุณพิงกับคุณโหน่งต่อจากคุณแจกับคุณลงเลยครับ อารับทีละท่านเรียนเชิญครับ น้องจีนครับ รอบพิเศษนะครับตั้งแต่2 ทุ่มเป็นต้นไปนะครับทุกโรงภาพยนตร์ทุกเครือนะครับ และสำหรับฉายจริงนะครับ 5 กุมภาพันธ์ครับใครอยากจะชมก่อนเรียนเชิญนะครับวันนี้บริษัท Five Star Production สำหรับวันนี้นะครับต้องเรียนให้กับสื่อมวลชนและแขกผู้เกียรติได้ทราบว่าเรามีเจ้าหน้าที่ในการตรวจกล้องนะครับและทางบริษัท Five Star Production ต้องกราบขออภัยในความไม่สะดวกด้วย
ชีวิตเรา มีช่วงที่เปลี่ยนละลาย อาจมีใครมากมายที่รู้สึก เพราะว่าภาพยนตร์นี้จะทำให้คุณไม่เลิกกัน เข้าใจไหม มองหันไปไม่เคยเจอใคร มีเพียงสองเราเท่า นี้ แต่ชีวิตเรา พยายามดิ้นรนค้นหาไป กับอะไรที่เป็นของนอกกาย แต่จะมีสักกี่คนเข้าใจ ว่าความรักนั้นไม่ต้องการอะไร มากกว่าใจกับใจที่ให้กัน บางทีคนเราเหมือนจะลืมมันไป ว่าอะไรที่มีความหมายและสำคัญ โอ้ อย่าลืมคำว่ารักคำนั้น จะ มีค่ารักษาไว้ให้ดีอย่าลืมคำว่ารักคำนั้น ที่เคยบอกกันและกัน เพียงแค่คืนละวันได้เลยผ่านอย่าให้อะไรมาบัง รักเรา